ครับหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครูครับท่านครับ ศูนย์รวมแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วันนี้พี่ๆหลายคนโทรเข้ามาถามว่ามีเสื้อบ้างไหม มีแน่นอนนะครับ เคยลงไปในช่องแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้รีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อยืด cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีสีขาวแล้วก็สีดำ S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ ถ้าเป็น สาม เอ็กซ์ แอล ราคาก็ ขยับขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นผ้า cotton สีขาวสีดำสวยงามมากหน้าหลังสกรีนรูปหลวงปู่ ยืนเต็มไปด้วยความเมตตารอยยิ้มของหลวงปู่ครับพี่ๆครับ นี่สกรีนหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะแล้วก็มียันเหนือดวงอยู่ซ้ายขวานะครับ เป็นหลวงปู่ยืนผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์สวยงามมากมีแค่สองสีนะครับพี่ๆครับสีดำและก็สีขาวเหมาะมากๆสำหรับศิษยานุศิษย์หลวงปู่ที่มีความเคารพความศรัทธาในบารมีหลวงปู่นะฮะนี่คือเสื้อยืด cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสาม มี S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล ไปถึง ห้า เอ็กซ์ แอล นะครับตัวนี้หรือจะเป็นผ้า TC ราคาก็ขยับลงมา โทรมาสอบถามได้นะครับ หรือว่า add ไลน์เบอร์นี้นะครับ ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสาม add ไลน์ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เป็นนี่ สีขาว วันนี้ก็มียอด ส่งให้พี่ๆเหมือนกัน ช่วงเย็นๆเดี๋ยวไปส่งของให้นะครับ พี่ๆครับ เสื้อบอกว่าตอนนี้เป็นอีกหนึ่งรายการที่ขายดีมากๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เยอะมากนะครับ พี่ๆครับ บารมีหลวงปู่พี่ดูรอยยิ้ม ดูรอยยิ้มของหลวงปู่ครับ พี่ๆครับ เต็มไปด้วยความเมตตา แก่ศิษยานุศิษย์นะครับ นี่เลยคือ รอบนี้สั่งได้ประมาณ เกือบอาทิตย์นะพี่นะถึงถึงจะได้มาส่ง เพราะว่า มียอดสั่งจองเยอะมากนะครับ พี่ๆครับ รอบนี้เข้ามา เกือบห้าสิบตัวนะครับ รอบนี้เข้ามาเกือบห้าสิบตัวกำลังแพ็คของเตรียมส่งให้นะครับ พี่ๆครับ ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสาม ถ้าใครติดต่อมาจังหวะที่มีของก็จะได้ของส่งให้เลย หรือพี่ๆติดต่อเข้ามาจังหวะที่ของหมดของมาไม่ทัน ก็ต้องรอประมาณ สามถึงห้า วันเลยนะครับ พี่ๆครับ ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสาม ขออนุญาตย้ำอีกหนึ่งรอบ เสื้อ ต้องแยกซัก จากชุดชั้นในและก็ สิ่งของที่ ไม่เหมาะสมนะครับ อ่า ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะพี่นะ ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสาม เป็นผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ผ้า TC ก็มีนะพี่นะ ผ้า TC ก็มีราคาก็ขยับลงตามลำดับ เนื้อผ้านะครับพี่ๆ สนมาสอบได้นะครับ